สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะกับ aiyaoy gaming นะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้ stream มานานนะครับ วันนี้ผมมีเกมมาใหม่ก็คือมีผู้สนับสนุนให้ผมเล่น แล้วก็ทดลองดูนะครับ แล้วก็เป็นงานเสริมเอาง่ายๆนะครับ เป็น Axie Axie Infinity นะครับผมเป็นเกมที่แบบอ๋อวันนี้ผมเล่นนานแล้วนะฮะ เล่นแบบหลายชั่วโมง โทรศัพท์ผมก็เลยแจ้งเตือนนะครับ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้เนี่ย ตามที่ผมทราบข้อมูลมาจากคนที่ให้ผมเล่นนะครับสำหรับตัวสายฟ้าเนี่ย เซิร์ฟของอันเนี้ยมันจะเป็นรีชุกห้าชั่วโมงนะครับ แต่จริงๆเนี่ยไม่ได้รีห้าชั่วโมงอย่างที่เราเห็นนะครับ อันเนี้ยคือเป็นเซิร์ฟที่ให้ทดลองเล่นเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ตัวหลัก ดังนั้นเนี่ยมันจะรีแค่ ถ้าเป็นตัวหลักเนี่ยมันจะรีห้าชั่วโมงนะฮะ หรือว่าในหกชั่วโมงจะได้ห้า ห้าไอ้นี่นะฮะ ห้าตัวนะครับสำหรับ Energy นะครับผม แต่ว่า อันเนี้ยจะไม่รีนะครับผม เพราะว่ามันจะรีทุกเจ็ดโมงเช้านะครับ เพราะเซิร์ฟตัวนี้เนี่ย เป็นเซิร์ฟทดลองนะครับผม อ่ะ จะมีตรง Adventure นะครับ ก็คือตรงเนี้ย คือตะลุยด่านนะครับ อันนี้ผมตะลุยไปหมดแล้วนะครับ ก็คืออันเนี้ยตัวละครเนี่ยต้องซื้อนะครับ ซึ่งคือแบบถ้าไม่ซื้อก็เล่นไม่ได้นะครับผม กว่าจะเข้าเกมได้เนี่ยก็ต้องมี คิว อาร์ code ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรต้องจ่ายตังค์นะครับ ส่วนตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ ผมบอกไว้เลย คือเป็นเขาเรียกอะไรอะสปอนเซอร์หรือเป็นเจ้านายผมเนี่ยเขาให้มาเล่นนะครับผม คือเปรียบเสมือนเขาลงทุนให้เราเราเล่นไปก่อนนะครับผม ผมจะมาลง arena ให้ดูหนึ่งรอบนะครับผม ตอนผมเล่นแรกๆเนี่ยผมงงมากนะครับว่ามันเล่นยังไงกันแน่นะครับ ลองผิดลองถูกอยู่ตั้งนานนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยก็พอได้แล้วนะครับ เนี่ย อันเนี้ยเห็นตรงกลมๆตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับ สามทับสิบนะฮะ ทางซ้ายมือนะครับ ด้านล่างที่เป็นวงกลมสีส้มๆนะครับ จะเป็นแบบจำนวนการ์ดที่เราจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเลขศูนย์เหมือนเมื่อกี้ที่ผมเอาออกไปเนี่ย เนี่ย อย่างตัวเนี้ยจะเป็นศูนย์นะฮะ ก็คือเราจะไม่เสีย turn นะครับผม ถ้าเราจะเล่นแบบไอ้นี่เราก็เลือกตัวนี้เลยครับ ถ้ามันมีขึ้นมาให้นะครับ แต่แล้วแต่ตัวละครนะคะ อย่างของผมก็จะมีเป็นการ์ดอันนี้นะคะ แต่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ถ้าผมดูไม่ผิดนะคะ ถ้าเป็นตัวนกเนี่ยจะตีแรงเห็นไหมครับ สังเกตว่า ตีแรงนะคะ จะไม่มีโล่ป้องกันนะครับผม แต่อันตรายสำหรับเรานะครับ โอเคนะครับผม มา ผมได้มาหก หก turn แล้วนะคะ คือไม่ใช่หก turn หกการ์ดที่สามารถใช้ได้ในรอบนี้นะครับ แต่ในหนึ่งตัวละครเนี่ยสามารถใช้การ์ดได้เพียงแค่สี่ใบนะคะ ก็คือ คือจำกัดสี่ใบนะครับ อยู่ที่เราจะใช้หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะครับ ผมใช้อันนี้เพราะว่าตีสูงสุดแล้วของผมนะครับ อ่า อันนี้เอาเป็นป้องกันให้ใบหนึ่งพอนะครับ เผื่อเอาไว้ให้ turn หน้าให้เราได้รอบนะฮะ เห็นไหมครับเนี่ย เผลอๆเอาไม่อยู่ เห็นไหมครับ คือตีแรงมากครับของฝั่งเขา เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นรูปไฟอย่างนี้คือแปลว่าตายแล้วนะครับ ฝั่งผมเนี่ยเดทไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาลองนี่นะครับ ผมก็จะใช้การ์ดประมาณนี้นะครับ ก็เล่นไม่เก่งนะคะ เพิ่งเล่นได้สองวัน วันนี้วันที่สอง ก็เลยมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะคะผม เป็นเกมที่มีความเสี่ยงนะครับ ในการลงทุน ผมบอกเลยไม่แนะนำนะครับ ให้ลงทุนเองนะคะ คือแต่ถ้าใครมีทุนสำรองเนี่ย ก็ลงได้นะครับ เพราะว่า ถามว่าคุ้มไหม ผมคิดว่าในตอนนี้อาจจะคุ้มนะฮะ เพราะว่า ในค่า ค่าไอเทมตัวที่ขายเนี่ย เราจะขายเป็น เอส แอล พี นะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยสามารถขายได้นะฮะ ถ้าอยากศึกษาหรือว่าหาดูต่อเนี่ย แนะนำหาใน YouTube นะคะ มีแบบเยอะมากนะครับผม แต่สำหรับตัวผมแล้วเนี่ย ผมมาทดลองดูก็โอเคนะคะ ก็ชอบแหละ เพราะว่ามันแบบ ถ้าเอาตามจริงนะคะ มันเยี่ยมไปเลยนะคะผม นี่ผมเลือกใช้สามการ์ด คือผมเอาเกาะล้วนๆนะคะ แทบจะไม่เอาตีเลยนะคะผม เพราะขนนกเนี่ยตีแรงมาก ตีตัวต่อไปผมเลือกใช้สองการ์ดแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าเขาจะตีผมหรือเปล่านะฮะ อ่า เรียบร้อยครับ งานนี้ เนี่ยซิลปุ๊บ ปุ๊บเรียบร้อยแล้วครับ มันไม่รอดแล้วฮะ แพ้เลยครับ รออะไร เนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะผม ส่วนแรงเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไต่ได้สูงเนี่ย มากดดูตรงแท่นนะฮะ ดูนะครับ ถ้าใครไต่ได้สูงแบบสูงมากๆเลยเนี่ย รางวัลเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับผม ซึ่งจะได้เป็นตัวนี้เลยครับ ถ้าเป็นท็อปเนี่ย จะได้เป็นตัวนี้ไปนะครับ แล้วตัวเนี้ยคืออยู่เรทราคาสูงมากนะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยอันดับผมอยู่ที่ คือแบบ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้านะครับ อันดับผม คือแบบอยู่หลังท้ายไปนู่นเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็คร่าวๆก็แบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่ผมบอกว่าสามารถขายได้นะฮะ ที่ขายได้ตลอด นี่นะครับ เอส แอล พี นะครับผม ก็คือเป็นไอเทมที่เขาเอาไว้ผสมตัวละครตัวใหม่ เอาเป็นผลิตลูกของตัวละครดีกว่าครับ เรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ ดังนั้นตัวนี้จะขายได้นะครับผม แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าต่อต่อไปเนี่ย มันจะมีอะไรเป็นรางวัลบ้างนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเล่นได้แค่นี้เองนะฮะ เล่นสองวันนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นสองวันได้แค่ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครมีอะไรถามเพิ่มเติมเนี่ย ผมมีช่องแนะนำนะ คือผมแนะนำนะครับ ผมไม่ได้แบบที่จะนี่เองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ช่องที่ผมดูนะครับ นี่นะครับ ผมว่าเขาสอนดีนะครับสำหรับช่องนี้ก็ดีนะครับ เพราะผมเพิ่งดูไปนะฮะ แต่ผมไม่ได้ติดตามเขาไว้นะครับสำหรับเพจเนี่ยครับ ไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเขาได้นะครับ พักนี้ไม่เข้าลงช่องตัวเองแนะนำช่องคนอื่น <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวนะฮะ มีอีกช่องที่ผมชอบดู ก็ช่องนี้นะฮะ ช่องนี้ผมจะกดติดตามไว้ เนี่ยครับ อันนี้คือคนที่เขาเล่นนานกว่าผมนะครับ เห็นไหมครับ ก็แนะนำนะครับ ดูได้นะครับสำหรับช่องที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วช่องนี้ก็โอเคนะครับ ช่องนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ผมติดตามไว้นะฮะ คือจะแนะนำวิธีที่จะเก็บ เอส แอล พี ได้เยอะนะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เยี่ยมไปเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมเรียกได้ว่าแนะนำช่องอื่นมากกว่านะครับ ที่จะแนะนำช่องตัวเอง เพราะพักนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิป โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ